สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราขอแนะนำบ้านสวย พื้นที่กว้าง ทำเลดี อยู่ที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ บ้าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว บนเนื้อที่กว้างๆ 214 ตารางวาค่ะ บ้านมีอายุแค่ 4 ปี สภาพดีมากๆเลยค่ะ เจ้าของบ้านสร้างเอง เลือกใช้วัสดุอย่างดีในการก่อสร้าง อยู่บ้านนี้เหมือนอยู่รีสอร์ทเลยค่ะคุณผู้ชม มีกำแพงรอบรั้วขอบชิด ทำเลก็ดีค้าขายได้ อยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำหนองค้อ ที่นี่อากาศดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เดินทางสะดวกนะคะ ไปพัทยาก็ใกล้ ไปบางแสนก็ไม่ไกลเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ กับคุณบอสค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ